โอเคครับ ก็สวัสดีชาวเพจชาววินนิ่งชาวฟีฟ่าแล้วก็ชาวดีมรีกทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ครับผมก็จะมาเปิดแพ็กกันอีกแล้วนะฮะก็ห่างหายกันไปนานเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับผม ก็โคนามิได้แจกแจกทอง ห้าร้อยทองฮะ เหมือนจะเป็นแบบแก้ระบบ เล่นออนไลน์นะเล่นไม่ได้ฮะ เล่นแล้วก็เป็นโมฆะเฉยเลยต่อ ผมเสียดายเลยครับ ผมผมเจอสองรอบเลยนะ เล่นออนไลน์แล้วก็โมฆะอยู่ดีก็โมฆะเล่นจบไปแล้วแล้ว อยู่ดีมันโหลดหน้าดำอะหน้าจอดำอะ แล้วมันก็ค้างแล้วก็โมฆะเฉยเออ อดเลยครับ อ่าก็มีทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะ ผมได้สุ่มไปแล้วครั้งนึงนะได้บูโน่ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับบูโน่ ก็แพ็คนี้ก็มีอาเกโรมีฟานไดมีกองเต้ซอนฮึงมิน เบลเลโน่นะฮะแล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสมี แจ็คกิลลิชนะฮะแล้วก็มิน่านะ แล้วก็โซยุนคู เอ่อ ไรซ์ไรซ์ข้าวนะแล้วก็อาดามาทาโอเร่นะฮะ บอกเลยว่าตัวนี้ อยากได้อยู่นะ ก็อยากเล่นนะมาเราก็จะเปิดกันห้าร้อยทองที่โคนามิได้แจกเลยนะครับผมโอเคไป ไปครับแพ็คแรก ไม่เอาบูโน่นะบูโน่มีแล้วไม่เอาบูโน่พอ ยังไงครับ ไปแล้วครับแพ็คแรก มาเลยหรือเปล่ามาเลยหรือเปล่าอุ้ย แจ็คกิลิช ยังไม่มีครับใช่ไหมใช่แจ็คกิลิชป่ะ หรือว่าใคร เฮ้ย ผมไม่รู้อะผมผมดูหน้าไม่ออกนะ อ๋อแจ็คกิลิชนะ โอ้ก็ได้นะผมก็อยากได้นะครับตัวเนี้ย ไปครับ ความจริงผมอยากได้ทุกตัวเลยนะ เอาจริงผมอยากได้ทุกตัวเลย ฟันไดก็เป็น เวอร์ชันโหดสุดนะเก้าสิบแปด ความจริงฟันไดมันควรร้อยอ่ะเออ มันตัวอื่นดิตัวอื่นนี่ กระจอกแล้ว stat อย่างโหดอ่ะ เกิด มาแพ็คที่สองอ่ะ ไป ไปเลย เอาเอ็นเอ็นโกโลกองเต้ไป เอ็นโกโลกองเต้ จะมาทำ full ฝรั่งเศสนะ ยังไงอุ้ย ซอนฮึงมิน ก็ได้ยังไม่มียังไม่มีเฮ้ยไม่ซ้ำเลยครับ ซอนฮึงมินนะ ไม่มีซ้ำเลยนะสามแพ็ค โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้ผมต้องไปเคลียร์ นักเตะเต็ม ก็บอกเลยว่าแพ็คนี้แต่ละตัวนี่คือเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ฟานไดก็ พอจริงผมมีนะฟานได แต่ก็อยากได้ตัวโหดขึ้นไง เออชิโซโก้ไป ไป ลาก่อนลาก่อนนะ มาสุ่มต่อฮะ ขอกองเต้ตัวหนึ่ง ขอแค่กองเต้ฮะไปทำฟูลฝรั่งเศสนะให้แข็งแกร่งขึ้นนะฮะไป ไปครับ อาดาม่าก็ได้อาดาม่ามา อาดาม่าตาเอาเล่ ไปแล้วยังไง แพ็คที่สามโอ้โหตัวเดิม แจ็คกิลลิต โอ้โห ตัวเดิมครับตัวซ้ำไม่เอาดิ ไม่เอาตัวซ้ำไม่เอาตัวซ้ำไม่เอาตัวซ้ำ ไม่เอาตัวซ้ำไม่เอาตัวซ้ำอะ ขอไม่เอาตัวซ้ำนะครับผม มาฟันได้หน่อยก็ได้ฟันได้ฟันได้ ไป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 ไม่เอาแจ็คกิลลิตไม่เอาแจ็คกิลลิต โอ้ไม่เอาแจ็คกิลลิตดิถ้ามาอีกรอบนี่ เซ็งเลยนะ ถ้ามาอีกรอบนี้คือเซ็งเอออาดาม่า สวย โอ้โหตัวอย่างใหญ่ ผม <laughs> ผมไม่ได้เปิดกราฟิกให้มันเลยไม่มีผมนะ โอ้มาดิอาดามาตาโอเล่ โอ้เสียดายแจ็คกิลลิตมันซ้ำอ่ะ โอ้โหเหลือร้อยทองสุดท้ายครับ คือตอนนี้เราได้บูโน่เฟอร์นันเดสซอนฮึงมินแจ็คกิลลิชแล้วก็อาดามาตาโอเล่นะ เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะโอ้เปอร์เซ็นต์นี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เยอะมากเลยฮะได้ตัวที่ไม่ซ้ำนะ ไป แต่เราจะดวงซวยหรือเปล่านะที่จะได้ตัวซ้ำเนี่ย ไปครับแพ็กสุดท้ายแล้ว แพ็กสุดท้ายยังไง ยังไง ยังไงเออกองเต้ มาแล้วครับผมโอ้โห นี่กว่าจะมาครับอยากได้มานานแล้วผมสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะ มาทำฟูลฝรั่งเศสนะครับผม สวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โหเป้าหมายนี้ครบโอเคครับ ถือว่าคุ้มครับถือว่าคุ้ม ก็ได้แจ็คกิลลิตซ้ำมาก็ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร อัพเลยเอ็นโกโลกองเต้ ผมไม่รู้ว่ามันตันเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ คุ้มเลยอ่ะ อืมเลเวลสิบแปดนะ น่าจะกำลังเยอะอยู่นะ อ๋อตันเลยปะเนี่ย โอ้ก็ตันโอ้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดเลยเหรอ เก้าสิบเจ็ดเลยเหรอ เก้าสิบเจ็ดนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ โอ้นิดเดียว เหลือไว้เพื่อ เหลือนิดเดียวเนี่ย ผมก็จะอัพทุกตัวนะถ้าพอนะถ้าการอัพพอนะ โอ้ได้ได้เก้าสิบเจ็ดนะ ไปอาดาม่าต่อครับ อาดาม่าชาโอเล่ ได้เล่นแน่ผมเอาไปเล่นแน่นอนนะอาดาม่าตาโอเล่นะ คือบอกเลยว่าผมชอบมากครับตัวเนี้ย มันทั้งตัวใหญ่ทั้งเร็วโอ้โหครบเครื่องอ่ะ ยิงเปิดเปิดก็แม่น ครบเครื่องครับตัวเนี้ยอาดาม่าตาโอเล่นะ ผมไม่รู้มันเคยมาเป็นฟีเจอร์ยังน่าจะเคยมาแล้วมั้ง แต่ผมก็ไม่ค่อยได้สุ่มนะ ก็สิบเอ็ดโอ้โหเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย เยอะอยู่นะเนี่ย ตันเท่าไหร่ครับอาดามาผมไม่รู้เนี่ย เก้าสิบสามถึงเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้โหการอัพไม่พอแน่เลย ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นก่อนนะ โอเค ก็ประมาณนี้อาดามาเออต่อไป ซอนไป โอ้ ผมไม่มีการ์ดอัพดิ มีแต่แอนแสนอะก็ผมไม่อยากใช้เยอะนะ โอ้โห ให้อัพอาดามาก่อน มีการ์ดหมื่นสองอยู่ฮะ ก็น่าจะได้อัพแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าไม่มีไม่มีการ์ดนะ ไม่มีการ์ดอัพแล้วครับ ไม่ค่อยได้เล่นเอ่อทัวร์นาเมนต์น่ะ ไม่ค่อยได้เล่นทัวร์สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมฝรั่งเศส ก็กองเต้ผม เนี่ยกองเต้ผมยังเป็นแบบ carry over อยู่อ่ะ ก็ได้มาแล้วไงใส่ไป อืม สวยงามครับ สวยงามครับ โอ้โห ก็ได้มาแล้วครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้ครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม บ๊ายบาย
Ends kind of music song calling me a jolly.